เรื่องของเราเริ่มต้นที่งานเลี้ยงต้อนรับสมาชิกใหม่กองศัลยกรรมโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
เดี๋ยวคิวถัดไปเราต้องไปแนะนำตัวบนเวทีนะ โอเคโอเค
หมอเต้ เจ้าบ่าว แพทย์ประจำบ้านคนใหม่
หืม
ลูกน้ำ เจ้าสาว พยาบาลจบใหม่
อ๋อ ใครเนี่ยน่ารักจัง <laughs>
หืม รู้สึกเหมือนว่ามีใครมองยังไงก็ไม่รู้แฮะ คิดไปเองละมั้ง สุดท้ายจนงานเลี้ยงเลิก หมอเต้ก็ไม่ทำอะไร ได้แต่แอบมองลูกน้ำอยู่อย่างนั้น เช้าวันต่อมา ณ หอผู้ป่วยศัลยกรรม 6/2
เออ ใช่คนที่เต้นบนเวทีเมื่อคืนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ถามทำไมอ่ะ อ๋อ คนนี้สินะที่มองเราอยู่เมื่อวานน่ะ
ในที่สุดก็ได้คุยกันแล้ว
นั่นเป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกัน เราได้คุยกันบ่อยเพราะว่าทำงานด้วยกัน เขียนอะไรเนี่ย อ่านไม่รู้เรื่องเลยอะ
ลายมือผมเองครับ เออตรงไหนอ่านไม่ออกถามได้เลยนะครับ
หมดทั้งหน้าเลยค่ะหมอ แต่ถึงอย่างนั้น อ่านออกหมดสักที เย้ หืม
เออ นี่เขิน
หมอเต้ก็ยังแอบมองลูกน้ำแล้วเขินเหมือนเดิม <laughs> น่ารักจัง นอกจากแอบมองแล้ว หมอเต้จะส่งสติกเกอร์มาทักทายลูกน้ำหนึ่งตัวทุกวัน โดยไม่ทันรู้ตัว ลูกน้ำก็เริ่มรอคอยข้อความจากหมอเต้ แล้วเราก็เริ่มออกไปทานข้าวด้วยกัน
อย่างนี้แหละ
ได้ใช้เวลาด้วยกัน คุยกันมากขึ้น จนเกิดเป็นความรัก
เป็นแฟนกันนะ
ค่ะ ได้ใช้เวลาด้วยกัน เรียนรู้กันและกัน เวลาผ่านไป ความผูกพันของเราก็มีมากขึ้นตามกาลเวลา จนเมื่อถึงเวลาที่เราพร้อมแล้ว
แต่งงานกันนะ
<laughs> ค่ะ